จิตหลุดพ้น นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นรูปอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นเวทนาอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นสัญญาอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นสังขารอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นวิญญาณอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งรูปโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งรูปโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในรูป เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งเวทนาโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งเวทนาตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งเวทนาโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งเวทนาตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในเวทนา เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งสัญญาโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งสัญญาตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งสัญญาโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งสัญญาตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในสัญญา เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งสังขารโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งสังขารตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งสังขารโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งสังขารตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายในสังขาร เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งวิญญาณโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งวิญญาณตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งวิญญาณโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งวิญญาณตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในวิญญาณ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี